สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีกับ วันนี้พบกับช่องมุกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มุกกี้นะคะจะพามารีวิวสินค้าตัวไหนนะคะที่ พวกเราคนไทยนะคะที่มาอยู่ที่รัสเซียนะคะ หรือมาอยู่ที่ ไครเมียหรือออรัสเซียนะคะ ต้องการนะคะที่จะซื้อกินนะคะ เพื่อที่จะทำอาหารนะคะ ลองมาดูกันนะคะ มีอะไรบ้าง เป็น เซนซอยค่ะ ยี่ห้อเซนซอยนะคะ เป็นซีอิ๊วดำนะคะเป็นซีอิ๊วนะคะ คล้ายๆซีอิ๊วฝาสีเขียวนะคะ ที่บ้านเรานะคะ รสชาติก็จะประมาณแม็กกี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าของเขานะคะคุณพี่จะมี เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แต่หลายตัวมากนะคะ เขาจะแยกเป็น ตัวนี้นะคะที่หมกอามาโชว์นี่สำหรับกินกับสลัดนะคะ กินกับสลัดนะคะ จะมีรสชาติ อมเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ แล้วสำหรับที่กินกับข้าวกับซูชิอะไรเขาก็จะแยกนะคะ และจะมีสำหรับ ก็จะแยกเป็นจำแนกแต่ละอาหารนะคะ คือเขาจะ จำแนกไว้หมดเลยนะคะว่า ใช้กับอาหารที่แตกต่างกันนะคะ ถ้ายังไงคุณพี่มาอยู่ที่รัสเซียนะคะ ก็ลองหาซื้อทานดูนะคะ มันจะมีสำหรับผัดผักนะคะ อันนี้มุกเลือกมาสำหรับสลัดเพราะมุกชอบกินสลัด ก็จะเลือกมาสำหรับสลัด เป็น ซอยซอสนะคะ เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ เป็นเจนะคะ ที่ ใช้กินกับสลัด แล้วใช้สำหรับผัดนะคะ ใช้สำหรับกินกับซูชิ ใช้สำหรับกินกับข้าวนะคะ ต่างๆนะคะ ยังไงก็ลองหาซื้อทานดูนะคะ ตัวนี้ไม่แพงนะคะ ประมาณ 70 รูเบิลนะคะ โอเค ซื้อตามได้เลยค่ะ อร่อย